การเปิดโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในการช่วยเหลือเศรษฐกิจไทยให้พ้นหล่มในไตรมาสที่ 4 ซึ่งเป็นปัญหาที่รัฐบาลได้รับความสนใจและต้องการแก้ไขอย่างเร่งด่วน นายอนุทินชาญวีรกุลผู้นำรัฐบาลได้นำมติประชุมคณะรัฐมนตรีมาเห็นชอบโครงการนี้เพื่อช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาเป็นเดิมอีกครั้งโดยมีนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเป็นผู้นำแถลงข่าวเกี่ยวกับโครงการนี้ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการดำเนินการโครงการคนละครึ่งพลัสเพื่อแก้ปัญหาภัยเศรษฐกิจในระยะสั้น โดยมุ่งเน้นให้เกิดความคึกคักให้กับเศรษฐกิจไทยและช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายนายเอกนิติ แต่ที่น่าสนใจคือความเป็นไปไม่ตามที่คาดหวังในไตรมาสที่ 4 ที่มีแนวโน้มที่จะติดหล่มโครงการคนละครึ่งพลัสจึงเป็นการเติมเต็มและเป็นเครื่องจักรตัวหนึ่งที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยไม่ให้ติดหล่ม คนละครึ่งพลัสจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรและมีความแตกต่างจากโครงการเดิมอย่างไรมาดูกันว่า พลัสที่ 1 กลุ่มเป้าหมายของโครงการเปลี่ยนแปลงจากประชากรอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเป็น 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนี่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเพราะเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้มีกำลังซื้อมากขึ้นและมีรายได้จากการขายของออนไลน์มากขึ้น พลัสที่ 2 เพิ่มวงเงินสมทบของรัฐต่อวันจาก 150 บาทเป็น 200 บาทต่อวันเพื่อเพิ่มกำลังซื้อและภาพรวมเศรษฐกิจในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น พลัสที่ 3 เพิ่มสิทธิ์ให้ผู้อยู่ในระบบภาษีเป็น 2,400 บาทสำหรับประชาชนทั่วไปได้ 2,000 บาทและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,700 บาท พลัสที่ 4 เพิ่มผู้ประกอบการรายย่อย Micro SME เข้ามาในโครงการรวมถึงวิสาหกิจชุมชนซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับกลุ่มนี้ พลัสที่ 5 เพิ่มทักษะความรู้และอัปเดตทักษะให้กับร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อยโดยให้เรียนรู้ทักษะใหม่ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาธุรกิจและใช้ AI เพื่อขยายธุรกิจสร้างเศรษฐกิจแข็งแกร่ง โครงการคนละครึ่ง plus เป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้เกิดความคึกคักให้กับเศรษฐกิจไทยและช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายซึ่งจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรก็ต้องรอดูในช่วงหลัง แต่ที่น่าสนใจคือการใช้เทคโนโลยีและ AI เพื่อพัฒนาธุรกิจของผู้ประกอบการรายย่อยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าแต่มีคนเชื่อว่าการใช้เทคโนโลยีในระดับนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำได้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่มีความรู้ในเทคโนโลยีน้อยลง ผมมั่นใจว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับประชาชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายและจะเป็นโครงการหนึ่งในโครงการเรือธงที่ช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยจากหล่มในไตรมาสที่ 4นายอนุทินชาญวีรกุล โครงการคนละครึ่งพลัสจะเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2568 และเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 20-26 ตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 คุณคิดว่าโครงการนี้จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร มีความเห็นและความคิดเห็นอย่างไรก็เชิญแชร์ให้รู้กันได้เลยนะครับค่ะ